ป้อม ปราการนะครับ ถนนพระอาทิตย์ ป้อมพระสุเมรุ พระสุเมรุ อันนี้เป็นสวนสันติชัยปราการนะครับ จุดนี้จะปิดประมาณสักสองสามทุ่มอ่ะ ส่วนนี้มีคนมาเที่ยว สวนสันติชัยปราการ พาไปรีวิวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องขึ้นเรือ ตอนรอบหกโมงเย็น คนก็มาเที่ยวมานั่งเล่น ส่วนนี้เขามีคนดูแลดีครับกทมนะ เด็กๆก็มาเที่ยวเล่นกัน นี่ก็จะเห็นสะพานพระรามแปดนะฮะ บรรยากาศ คนก็มาเที่ยวมานั่งเล่น นี่ฮะมีเรือ เห็นเรือ แม่น้ำเจ้าพระยา คนก็มาเที่ยวมาถ่ายรูปฮะ สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า มาถ่ายรูป โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ